กราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูที่เคารพทุกท่านนะครับ ในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนรายใหม่นะครับ ปีการศึกษา 2564 ที่เจอกับน็อตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นการแทนคำขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาม.1 เนาะที่จะ ได้ช่วยกระตุ้นเตือนลูกๆนะครับ ผ่านระบบต่างๆ เพื่อให้เขากรอกข้อมูลนะครับ ในการเก็บข้อมูลเบื้องต้นในสถานการณ์โควิดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ป้อนข้อมูลให้ DMC แล้วก็เก็บ Data ไว้ให้พวกท่านได้ในอนาคตในการดูแลลูกๆนั่นเองนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ งานก็จะออกมาเป็นหัวข้อครับ ซึ่งหัวข้อตรงนี้มากมายมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งต้องขออนุญาตรีหน้าเร็วนิดนึง เพื่อที่จะเป็นการไม่เปิดข้อมูลที่ชัดแจ้งจนเกินไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียนถามว่าเอ๊ะทำไมข้อมูลเยอะจังนะครับ ข้อมูลนั้นผมเอามาจากในเรื่องของแบบกสศ01นะคะไอ้ชุดพวกนร01เนี่ยเนาะ ฉบับปรับปรุง 25 พฤษภาคม64ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องขอให้ลูกๆกรอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านที่ปรึกษาอย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปแล้วตอนที่ท่านไปเยี่ยมบ้านในเรื่องของในบ้านนอกบ้านนะครับ เก็บแนวนอนไว้นะ ต้องแนวนอนนะครับ เพื่อที่จะนำมาใส่ในระบบในช่วงวันที่ 12 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ในห่วงเวลาปฏิทินในคลิปแรกที่ได้เรียนไปแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเซ็นสดนะครับ ผู้ปกครองเซ็นชื่อสด แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ผู้ใหญ่บ้านอะไรตรงนั้นนะครับ ตามคำจำกัดความได้ดูแลในเรื่องของการรับรองข้อมูลความเป็นจริง แล้วก็ขอลายเซ็นท่านผู้อำนวยการนะครับ หลังจากนั้นที่ปรึกษาเซ็นชื่อ แล้วถ่ายทั้งหมดนี้นะครับ ให้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ หรือ PDF แล้วในช่วงของการเปิดระบบ 12 กรกฎาคมนะครับ ท่านก็เอาข้อมูลเหล่านี้ครับใส่เข้าไปใน รูปแบบของนร01 ออนไลน์ทางฝั่งข้อมูลที่ปรึกษานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ในการย่นย่อระยะทางแล้วก็สามารถเก็บข้อมูลและรีเช็คข้อมูลได้ง่ายนะครับ ส่วนข้อมูลที่ท่านกรุณาให้ลูกๆกรอกมานะครับ ก็คือไฟล์ประมาณนี้ขออนุญาตไม่เปิดตรงนี้นะครับ เนื่องจากในคลิปอาจจะมีการดึงข้อมูลไปใช้ในทางมิจฉาชีพนะครับ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้ผมขอเก็บเป็นความลับเฉพาะองค์กรนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวขออนุญาตจัดหน้าจัดห้องอะไรให้เรียบร้อยคร่าวๆนะครับ เราจะส่งเข้าไปให้ท่านที่ปรึกษานะครับ ในระดับชั้นม.1 นะครับ สามารถนำไปดูแลลูกๆต่อไปในการดูแลเด็กๆนะครับ ในเรื่องของการเยี่ยมบ้านแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลในการดูแลข้อมูลนั่นเองนะครับ เพราะว่า ข้อมูลใดเป็นประโยชน์นะครับ ขอให้ท่านสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแชร์ให้เนาะ ต้องขอขอบคุณในคลิปนี้นะครับ ณ เบื้องต้นดังนั้น อย่าลืมนะครับ ฝากรบกวนขอความอนุเคราะห์ให้เด็กๆกรอกนร01 แล้วก็ท่านอย่าลืมในเรื่องของการเยี่ยมบ้านนักเรียนและกรอกนร01 ของท่านในระบบนะครับ ทางฝั่งที่ปรึกษาในห้วงเวลาที่กำหนดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ